ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะไป Easter show ค่ะ เจอกันนะ
บ๊ายบาย
บาย
ตีมึนหัวแล้วเนี่ย เกือบพุ่งเลย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟไป Easter Show เออดูมีคนตื่นเต้น
ถ้าวันนี้
เข้าเลยนะ โอเค ไหนคนไหนอยากไป Easter Show
นะ
อีได้ไปแล้ว
มีคิวรถซิ่งด้วย คนเยอะมากค่ะคุณแม่
ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะ
เดี๋ยวคอยดูใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะไปถึงเกตได้ แต่ปีที่แล้วแป๊บเดียวเนาะ ใช่ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองก็เข้าไปได้ละ จัดการดีมาก ไหนสนใจอะไร อยากซื้ออยากซื้อ ไหนคนนี้อยากซื้ออะไร อันนี้เหรอ <laughs> เมื่อกี้ได้บัตรเติมเงินมาแล้วไหนโชว์สิ นี่แล้วเราจะไปติดติดนะ ไม่ว่าเราจะเล่นของเล่นอะไร เราก็ต้องให้บัตรที่เขาดู มีตังค์เปล่า หรือว่ามีแต่บัตร ไปลองดูไหม จ๊ะ ของน้องเหรอ ของน้องเดี๋ยวเก็บไว้ Thank you ก็คือนิตาต้องไปเองแล้วปะปีไปกับน้อง <laughs> นาร่าเหนื่อยไหมคะ โอ้โห อ่ะ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป ถึงแล้วเย่ นาร่ามากับปะปี เจเจมา
Okay, who's got money? No, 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 no. Adults is first.
เอาเรา first
Adults is first.
เจเจเล่นมาหมุนไหม เอาเหรอ มันไม่เอาไหม
ให้มามีขึ้นเหรอ
เออ ไปกับลูกหน่อยไป
ไปได้ ไปแล้วนาราจับแน่นๆนะคะ เจเจจับด้วยค่ะ จับแน่นๆค่ะ ว้าว
ปาลูกโป่ง เล่นไงอ่ะ
เล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ทำเป็นเหรอ
ทำไม่รู้
มั่นใจเปล่า
อ่ะฮะ
จริงเปล่า เอาให้ครบเลยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคเปล่า
อ่ะฮะ
โอ้โห แม่นแม่นแม่นสุดยอด โอเค ไหนโชว์หน่อย เอ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไร dolphin เหรอ ไปเล่นอะไรต่อดี
อ่า พาน้องไปเล่นบ้าง
น้องอยากลองเล่นอันนี้เหรอคะ หรอ And what the balance? What the balance? โอ้ number four. How much is it? ได้ sixteen point ดูซิว่าได้อะไร คือ มันคืออะไรคะ มันคืออะไร ฮะ bubble ไหนแชร์ลิงลองด้วยดิ ดุกดิกดุกดิก
บอกมือให้หน่อย
สนุกเหรอ เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
ฮะมามิ
ไหน
เมื่อกี้ปัปปีเกือบพุ่ง
สนุกไหม เห็นแล้วว่าแนนอะไม่ไหวแน่ๆเลยเลยเรียกแบบปีไปเลย
ปัปปีเกือบพุ่งเลย
มันวนไปวนมา
ดีนะไม่ได้กินอะไรมาก่อน แก่แล้วอ้วกแตกแน่เลย พี่จะพาไปขี่ช้าง เราชอบไหม ต่อไปคิวเราแล้วนะ เย้
Thank you for riding with us today. Yeah, thanks for riding, thanks for flying. Jumbo's Flying Elephant Ride there, riders. Please remain seated until the ride comes to a complete stop.
อ่า
ชอบไหมคะ
สนุกว่ะ เอ๋ย
เป็นแบบ
หรอ แล้วน้องชอบไหมล่ะ ชอบเหรอคะ
ไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปหาอะไรกินกัน corn dog ไหม
โอเค
อุ้ยนิต้าไปทางนี้ นิต้าขึ้นเลยขึ้นเลย นิต้า
เปียกไหม ไปเลย
ไหนเมื่อกี้ซื้ออะไร
นี่ไง
เอ๋ย เมื่อกี้เราไปซื้อของมากินแล้วพวกเบอร์เกอร์ใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
อันไปซื้อโชว์แบ็ค
ฮะ
ไปซื้อโชว์แบ็ค
โจนะไม่ไปปูเสื่อนั่งกินข้าวก่อนดีไหมครับแบบนี้
อืม
เอ้ยรถเข็นนี้โคตรดีเลย แนนดู สั่งเบอร์เกอร์ไก่ได้เบอร์เกอร์ผัก ไหนยกขึ้นดูดิ พี่กระปู <laughs> คนสวยยิ้มหวานจัง อร่อยไหมคะ อร่อย เจเจ อร่อยไหมคะ ไหนวันนี้กินอะไรดูสิ โชว์หน่อย ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่ไงโคน แล้วก็อะไร น้ำตาล
ของน้องไหม
กินน้ำตาลใช่ไหม กับคอน แล้วน้องกินอะไรคะ กินชิป อืม แล้วก็เบอร์เกอร์ เสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ไปซื้อโชว์แบ็ค
Show back again
ลูกลูกไม่ดูอย่างอื่นเลยเหรอ พาเจ้าตัวเล็ก มาดูมูมู
น้องเคยเห็นวัวไหม วัวมูมูอ่ะ หืม น้องชอบตัวไหน เอาตัวไหนดี แบบพี่เอาไปทำกับกับข้าว
No. ไม่
อ่ะเอาไป cooking ดีไหม ไม่ดีเลยเหรอ
แล้วน้องชอบไหมอะคะ
ใช่
โอ้ดูมันมีเมเมด้วยนะ มันมีเมเมเห็นไหมนมที่กินกันมันมาจากเมเม
เจเจเคยไปรีดนมวัวแล้วนี่
ใช่ไหมเจเจเคยแล้วใช่ไหม
น้องกลับด้วยได้ไหมคะ ถึงไหม
จับยัง
จับยังนาแล้วจับยัง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
คนมันเป็นสีดำคนมันน่ารัก
มันน่ารักเหรอ
มาก
เอ้ยวัวน้อย ตัวนี้ออกมากินน้ำเลยนะเนี่ย
บาย
น้ำลายมันหิวอ่ะป่ะ มันเห็นเด็กแล้วมันหิว
มันน่า น้ำลาย
มันเด็ก <laughs> มันเห็นเด็กแล้วมันหิวป่ะ ใช่ไหม อะไรแกล้งลูกไม่ได้เลย โอ้ยน่ารักไหม นี่เป็น Farmyard Nursery เราจะไปดู Farmyard Nursery นะ คอยดูนะมันจะมีอะไร มีอะไรตัวเล็กตัวน้อยก็บ้าง คล้ายๆอย่างเงี้ย เป็ดน้อย อาร์ตเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเลย ดูนี้เสร็จแล้วก็ไปดูอาร์ตโอเค โอเคไหมนาร่าโอเคไหม โอเค ปะปีโอเคไหมปะปีปะปีโอเค ว้าว ถึงแล้ว เป็นโดมใหญ่มากเลยข้างใน Chicken Dog
เข้าไปในนั้นได้ด้วยเหรอ
ใช่เขาให้เข้าไปด้วยนะ ไหนว่าไม่อยากดู ฮะ ดูคนไม่อยากดู ไป เย้ เข้ามาแล้ว Farmyard Animal เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้าง อันนี้เขาตัดขนมันไปแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมครับ ตัดขนไปแล้วนะครับ
น้องตื่นเต้นใหญ่เลย
นี่ตาเห็นไหมตัวที่มีขนกับตัวที่ไม่มีขนเนี่ย มันเป็นแบบเดียวกันนะรู้ป่ะ อันนี้คือเขายังไม่ได้ตัดขน แต่ตัวนู้นเขาตัดขนไปแล้ว เห็นป่ะ ชอบไหมคะ
ใช่
ไหนน้องชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบตัวขาว
หรอ ตัวไหนอร่อยชี้เลย อุ้ย ตัวนี้ทำไมเป็นสีดำด้วย นาร่าลองจับเขามันดูสิ โอ้ย ลองจับเขามัน สวยไหม อย่างสวยเลยว่ะ Hello how are you นาร่าถามมันสิกินข้าวยัง ไหนก้มถามมันใกล้ๆสิ กินข้าวหรือยังคะ อร่อยไหมคะ กินขนมหรือยัง เคี้ยวอะไรอยู่ แบ่งกินได้ไหม จับกินเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ มันน่ารักเกินเนาะ <laughs> ไหน ลูบหัวทีนึงเว้ย ไป มีไก่ด้วย เอ๊รู้ยังตัวเนี้ยชื่อกูสห่าน
ฮะ
รู้จักกูสไหม กูสไหนกูส นี่กูสห่านตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละ โอ้มี duckling ลูกเป็ดด้วย มันเป็นสีเหลืองจริงด้วยอ่ะ ชอบไหมคะ
มีหางด้วย
มีหางได้วยเหรอ แล้วมันบินยังไง
บินบิน บินเป็น
บินได้ด้วยเหรอ duckling บินได้ด้วย โอ้แมน
มี
ตัวนี้อัลปาก้า ว้าว น้องรู้จักไหมอัลปาก้าที่ปะปีอ่านหนังสือให้ฟังอ่ะ อัลปาก้ามันจะตัวแบบนี่ไงคอมันจะยาวๆอย่างเงี้ยแหละ อ่าหันหน้ามาหน่อยเร็ว ตาเคยเห็น donkey ยัง
ไม่
donkey อ่ะ รู้จักไหม ปลาไอ้ little donkey อาเจเจ Sorry เป็นไงบ้าง น่ารักไหม
น่ารัก
เออ donkey อันนี้ตัวอะไร รู้ไหม อันนี้ pony ใช่ป่ะ pony ลูกหมา ตัวนี้มันห่วงเนื้อห่วงตัวมันไม่ให้จับหรอก ดูสิ เห็นไหม มันยืนนิ่งเลย มันไม่ให้จับหรอก มันไม่อยากให้คนจับ เชดา หลังจากเราเดินกันเหนื่อยๆ เหนื่อยป่ะเจ๊เจ๊ เราก็มาชนไอศครีมกันหน่อย ไหนชนหน่อยแล้ว ปิ้ง อืม <laughs> อร่อยไหมคะ
เจเจไม่ค่อยสวย
เหมือนหนีเลยอ่ะ เหมือนให้กินแต่เอาเอาหลบอ่ะ
เหมือนให้กินนิดนึงใช่ไหม ถึงแล้วค่ะ art ของเจเจ
ก็คือจะทำอะไร
จริงๆแล้วอ่ะเจเจชอบ art แบบไหน art อ่ะมันมีหลายแบบมากเลยนะ
ที่
painting ก็คือมันมีหลายแบบมากเลยนะรู้ปะ
ไม่
มันมีใช้สีแบบหลายๆแบบ วาดรูปคนหรือว่าวาดรูปวิว วาดรูปการ์ตูนเงี้ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินดูกันดีไหมว่านิตาชอบแบบไหน สวยเนาะ เป็น art ได้เฉยเลยเนี่ย นี่ตาแค่วาดแบบมั่วๆก็เป็น art ได้ เข้าใจปะ นี่นี่รูป Harbour Bridge สวยไหม สวยมากเลย
Thank you once again for your cooperation. But as the sea parade passes by, you kindly move up and avoid crossing at any point for your own safety.
บาย <laughs> น่ารัก พี่เขาน่ารักจัง ว้าว
You kindly stay back and avoid crossing for your own safety.
sixty, but six is the amount we're going to tell you.
อันนี้เขาจะกำลังจะแข่งตัดไม้กันนะ เดี๋ยวคอยดู
Position eight, Shane Maxwell will start on three seconds.
ใช่
Position six, Steve Clayton on six. Position five, Jason Gill on seven. Position four, Don Brown on eight. Position three, Craig Wagner starts on thirteen.
Well, ladies and gentlemen, as you watch our veterans, and they really love to hear from you. Let's start from down there. Shane Maxwell from Queensland
วู
on block eight.
้
Up from there, we've got Steve Clayton on block six. Jason Gill on block five. Block four, distinguishable gentleman there in the new white shoes with the pristine singlet, Don Brown, good man, from Possum Brush. Block four, block number three, we've got Craig Wagner from Queensland.
ไอ้ยา ใครจะขาดกัน
Phil Campbell is uh, on block number two, and from South Australia, we've got Richard Devine.
โห
David Step
ย่า
Which is the line.
Queensland.
Home if they start to drive. We'll find out that we have Phil Campbell off next, so will we go down to Donnie Brown, or will it be Jason Gill? Will it be, uh, he's come off as well as Steve Clayton, also Shane Maxwell down at the end there. Let's give them a bit more noise than that, ladies and gentlemen. Help them home. Donnie's off.
เอาเมื่อกี้ใครชนะ
ไม่เห็น
เอส เอ กับ Queensland Southern
ไหน
Australia ที่ใส่สีแดงอ่ะ แล้วก็ Queensland เข้ามาแข่งกันทั่วออสเตรเลียเลยนะรู้ป่ะใช่เนี่ยซ้อมใหญ่เลย ซ้อมเลย ซ้อมเลย
All clear, stand by for a start.
Stand by for start.
Competitors, stand your logs. Get ready. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Okay, we're all underway, ladies and gentlemen.
Wow.
We're now starting the race for the fast track. Up on number one, that pass from the Nova Queensland Kangaroo,
Wow. Wow. Wow, this guy.
New York on block three. We have Rosie Quintana on block number four.
โอ้โหคนแรกเลยอ่ะ
Block seven, and we've got Austin O'Connor from the A C T on block number eight. So they'll start to get them off now as we go along the line. Down there with number eight, Austin O'Connor. Let's get behind him.
มาถึง show bag แล้ว นิตา
มีเด็กดีดดิ้น อยากได้ show bag
เจ็ดขอสองอันเลย
มาสองอันเลยเหรอ
หนึ่งให้ในตัก
แล้ว show bag มันมีอะไรบอกหน่อย
ก็มีของอยู่ข้างใน
แล้วก็อะไรอีก
แค่นั้น
อะไรของอะไรอ่ะ ของเล่นเหรอ
ใช่ไง
ซื้อให้มันมีหรือว่าซื้อให้มิตา
ไม่ตากับน้อง
โอเค
เอมม่าเมม่าด้วย
อ๋อเหรอ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
มีเอมม่าเมม่ากับโจโจ
นี่อันนี้เป็นพวก show bag ร้าน show bag แต่ในกระเป๋าแต่ละอันก็มีของเล่นมีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ก็แล้วแต่ว่าในนั้นจะมีอะไร อ๋อมิฟฟี่เป็นกระเป๋าของใบมิฟฟี่อ่ะไอกระต่ายมิฟฟี่สีขาวอะ
เวลามาดูของช้อปปิ้งตามันก็จะเป็นแบบวาวๆหน่อยเนาะ
มันไม่มีอะไรให้เลือกเลย
ไม่มีอะไรให้เลือกเลยเหรอ
เกินอ่ะ
ออกปะกลับบ้านถ้างั้น มันไม่เอาคิตตี้
เอาให้ลูก
เอาเหรอ
แต่ลูกเอาหรือเปล่าไม่รู้
เอาสิ เอาสิ
เอาเหรอ ได้มาแล้ว show bag อันไหนของเจเจคะ อันไหนของเจเจโชว์โชว์หน่อย พี่ขอดูของน้องหน่อยอือ happy ชาไหนเป็นยูนิคอร์นเหรอคะสะพายไปโรงเรียนเลยนะ เอาไปโชว์เพื่อนเลยนะคะ โอเคไหม ดีป่ะ ไหนดูหน้าเด็ก happy หน่อย เย้ <laughs> อยากเล่นเครื่องเล่นไหมอันนี้ของผู้ใหญ่นะเนี่ยอ่า เอาเลย ไหนดูซิได้อะไร เอาให้น้องอีกอันหนึ่งเออ Which one? อันไหน อันนี้ เออ เอาไหนดี เลือกอันหนึ่ง <laughs> โอ้โอเจเจ what you doing here? อันนี้มาทำอะไรคะ
Basically sell it at the the farmers fresh market there. And you go and sell it. They give you give you a little like piece of fruits or something like that.
Thank you. นี่ใส่อะไร
ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนผ้ากันเปื้อนน่ารักนะ
แบบ อืม
Let's go.
เขาไปไหนกัน
นี่ตาต้องไปเอาอะไรบ้างคะ นี่ collect egg.
มันไม่
Get one egg.
มันมีอีเวลใช่ไหม
ได้ไปแล้ว
มา collect egg เหรอ
Apple Apple picking.
ไหน ไหน
นู่น มี Apple อยู่ข้างบนนู่น ถึง ถึงไหมคะ
ไม่
อ่ะ
แค่หนึ่งอันเหรอ
อ่ะ
แค่หนึ่งอันเหรอ
ใช่ค่ะ Get one strawberry. อันนี้อะไรคะ ข้าว น่ารักจัง Let's go.
ทีนี้ไปอันไหนต่อ
ฮอสไง
ไป horse เหรอ
เมื่อกี้ แอปเปิลสตรอเบอรี่แล้วก็
ไปเลยค่ะ
milk
ได้มาแล้วเหรอ ใส่เลยก็ได้ลูก <laughs> ไม่รอเลย อ่ะ ไปเลยค่ะ Can we have your apron, please? Put your butt. Yeah. You ได้อะไรมาคะ ได้มันนี่มาเหรอคะ อันนี้คะได้อะไรมา
ขอกินแอปเปิ้ลได้ไหมคะ
ยะฮะ
เย้
ขี่ม้าครั้งแรกเลยนะ
ในตามี ticket แล้ว
ไหนป๊าปี้ขอดู ticket หน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นเลยอะ ว้าว that's cool ตื่นเต้นไหมขี่ม้าครั้งแรกเลยนะ นิตาคิดว่ามันจะเป็นยังไง น่ากลัวไหม
หน่อย น่ากลัวนิดหน่อย
<laughs> น่ากลัวเปล่า
นิดหน่อย
เดี๋ยวคอยดูนะ นิตา ตา
เห็นแต่
ฮะ เมื่อกี้เป็นไงความรู้สึกเป็นไง มันดึงดึงไหม
อ่าฮะถึงถึงนะ
<laughs> เอาอีกรอบไหม ฮะ
ไม่
ไม่ได้ ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่สนุกอ่ะ
จะลบตาของเรื่องนี้
นิตา อะไรจะสนุกขนาดนั้นฮะ ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ กูดไหม กูดไหม ฮะ Hello baby how are you
ตาไม่ใช่ baby
Are you
ไม่ตาไม่ใช่ baby
ไม่ baby ยังไงเขา baby เขาเล่นกันเต็มอยู่นะ
อะไร ก็เด็กโตเล่นได้ไง
ได้เหรอ <laughs> เอาไปต่อ โอ้ย นี่ลิงหรือคนสวยเนี่ย ฮะ ลิงหรือคนสวยเนี่ย ไหน ลิงหรือคนสวยเนี่ย สนุกไหมคะ พอตกเย็นเราก็มาหาอะไรกินก่อนกลับบ้าน นี่อยู่ในงานก็จะมีที่นั่งกินข้าว โอ้โห นี่ charcoal rib and chicken ได้แล้ว Is this too? That's it. Thank you. ตอนสั่งรอประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ พอไปถึงเรียกเลยได้ทันทีไงรสชาติใช้ได้ไหมคะ
อืม
เสียดายไม่มีมีด
อืม ใช่
เดี๋ยวซ่อมกระดาษ อืม
ชิป
แซ่บอยู่นะมาเม
อืม ได้อยู่
อืม อุ๊ย คนนี้ก็ตื่นแล้ว น้องกินเล็บกับปะปีไหม เอาไหมคะ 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 <laughs> น้องยังไม่อยากตื่นเลย อืม
ไม่เอากระจกเล่นบท
อร่อย บรรยากาศดีมาก อากาศกำลังดี
จบวันแล้ว เย้
เย้
มีนตาต้อง
อยู่กันจนเย็นแล้ว
งาน งานวัดประจำปีซิดนีย์ ปีนี้ปีสองสี่ มากันทุกปี
จนกว่าลูกจะโต
<laughs>
โอ้โอโอเค เจอกันต่อ เจอกันอีกทีปีหน้า เราจะขึ้นรถไฟกลับแล้ว บ๊ายบาย
บาย